เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับแมปกาวพีชใน Roblox นะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มผลปีศาจสามสิบผลไปแจกผู้เล่นใหม่กันนะครับ โอเค ผลแรก ผลที่สาม ผลที่สี่ ผลที่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห ล่องหนเยอะเหลือเกิน อืม โอ้ไว
พี่แตม
เงียบเงียบ เอ่อ ให้เขาเอาผลควันไปกินดีกว่า อุ้ย กดผิดปุ่ม นี่แน่ เอ่อ เอาไม่หนอ โอเค เขาเวลสอง ให้ก่อนเลย คลิก กินยัง กินยังหนอ โอเค เขาคงไม่เอาแหละ หาคนให้ลำบากเหลือเกิน อืม ฮึบ อ่ะ ให้ ให้ เดี๋ยวเอาโยนไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ดูดิว่าสามสิบผลเนี่ยจะได้โมจิบ้างไหม
พี่แตม
เงียบเงียบ โอ้โห อืม เอามาโยนทิ้ง เอามาโยนทิ้ง ถ้าถามว่าผมเอาผลมาจาก เอ้ย เอาตังค์มาจากไหนเยอะแยะก็ อืม ตรงนั้นเลยครับ สุ่มให้ได้ผลสั่นครับ แล้วก็ใช้ skill F เนี่ย ไป อยู่ตรงเกาะทรายมันจะกวาดเรียบให้หมดเลย แต่ผมแนะนำว่าให้อัพ Devil Fruit ให้ถึงห้าร้อยก่อน นี่อีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อู้ ได้ผลสั่น หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ย ได้ไฟด้วย อืม ถามเขาก่อน ว่ามีใครจะเอาผลสั่นไหม เอิมใครจะเอา โอเค เขาอยู่นี่แล้ว ตรงนี้ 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 โอ้ย มาตรงนี้ ตรงนี้ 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 เฮ้ย เอ่ม คน เฮ้ย โอ้โห สาม สอง หนึ่ง เปี้ยง ใครได้ก็ โอ้โห คนนี้ได้แฮะ
ทำ
เอ่ม
ทำ
เอา เอาไฟไปแทนละกัน เออ รางวัลปลอบใจ โอ้โห ไอ้นี่นี่แย่งคนอื่น เอาใหม่ อีกสิบผล โอ้โห ไล่เก็บยังกับขอทาน <laughs> ผลแมกมา เปี้ยง อีกสิบผล อีกสิบผล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห ไม่นะ ไม่มีโมจิเลย เออ โอเค เปียง เออ แจกไป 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 โอ้โห ผลกิ้งเป็นอะไรก็ไม่รู้ แจก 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 ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีฟาร์มแล้วกัน เอิ่ม แต่ตอนนี้มีคนเขาฟาร์มอยู่ ผมแนะนำว่าให้สร้างเซิร์ฟวีนะครับ ครั้งแรกมันจะสร้างฟรี นั่นไง นั่นไงครับ คนที่ใช้วิธีอยู่ นั่นเลย คนนั้นเลย นั่นนะครับ ให้ไปยืนตรงแถวๆที่เขายืน เอ้ย แต่ไม่ใช่ตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวจะบอกวิธีการยืนที่ถูกต้อง มันจะได้กวาดให้หมดทั้งแมป เอ้ย ทั้งเกาะเลยครับ โอเค ยืนตรงนี้ครับผม ดูนะครับ เปี่ยง skill F ดูตังค์ผมสิครับ ขึ้นรัวๆ เห็นไหม เห็นไหม นี่ ได้ทีละประมาณแสนสองแสน เนี่ย สี่แสนแล้ว ไวเกิน เอ่ม ใคร เอ่ม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ จะดึง